นายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ภาพพร้อมเนื้อหาในหัวข้อจับโกหกรัฐบาลรัฐสภาไทยแบ่งเค้กกาสิโนโดยระบุว่าโกหกข้อที่หนึ่ง ให้ข้อมูลว่าพื้นที่กาสิโนไทยจะทำตามแบบสิงคโปร์คือมีพื้นที่สิบจะอนุญาตให้มีพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่สิงคโปร์อนุญาตให้มีกาสิโนในพื้นที่ Entertainment Complex แค่ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเล็กมากกว่าของไทยที่จะทำ สิบต่อสาม โกหกข้อที่สองจะทำกาสิโนทั่วประเทศ แปดถึงสิบ แห่ง ทั้งๆที่สิงคโปร์ทั้งประเทศอนุญาตให้มีจำกัดเพียงแค่สองแห่งโกหกข้อที่สามจะป้องกันไม่ให้คนไทยไปเล่นคาสิโนตามชายแดนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านโดยจะต้องกำหนดวงเงินขั้นต่ำ ห้าพัน บาท ไม่ทราบว่าต่อครั้งหรือต่อเดือนหรือต่อปี แต่สิงคโปร์กำหนดค่าเข้าขั้นต่ำสำหรับพลเมืองสิงคโปร์คือเสียค่าเข้าวันละหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญหรือวันละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทและต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีคนละ สามพัน เหรียญหรือคนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อปี ถ้าจะทำเพื่อป้องกันคนไทยเล่นการพนันไม่ให้รั่วไหลไปชายแดนไทยต่างประเทศรัฐบาลจะต้องเก็บค่าธรรมเนียมเท่าสิงคโปร์หรือไม่และทำไมไม่ตั้งคาสิโนที่ชายแดนกัมพูชาที่อรัญญประเทศจันทบุรีตราดชายแดนพม่าที่ระนองตากเชียงรายชายแดนลาวที่เชียงรายหนองคายทำไมจะตั้งที่กรุงเทพที่ริมน้ำท่าเรือคลองเตยที่มีนบุรีแถวสวนน้ำสวนสนุกที่พัทยาชลบุรีระยองแถวอุตภเปาที่สวนน้ำภูเก็ต ที่สนามแข่งรถบุรีรัมย์ที่เชียงใหม่ทำไมต้องตั้งคาสิโนมากมายถึง แปดถึงสิบ แห่งแบ่งกันไม่พอหรือไงครับคนไทยกินข้าวไม่ได้กินหญ้า